มีไฟเข้าเจ้ามีไฟเข้าแล้วก็เปิดียวละครับเปิดแถวนนะ่ะเจ้าหลังจากนั้นก็รอให้เครื่องมันมาปรากฏว่าจอดำเนาะจอดำส่องหายเบึง้งโมได้ กดบได้เลยเนาะกดบได้แต่กล้องนี่เข้าครับเนาะกล้องเข้าแต่ว่าจอดาเลยจอดาอาการนี่เมนแก้ไขได้หลังจากที่เขาเสียบไฟคอมเนาะมันจะต่อกับตบานเะนี่ยถ้ให้เขาเอาหัวไปเชเข้าไปแบบนี้เนาะแล้วจากนั้นก็เสียบไฟนี่มอดกันอนมอดไปกัน แล้วก็เปิดโปรแกรมเข้ามาเลือกเอาโปรแกรมที่เราจะอัปเดตประกองตัวอย่างที่ใซ้โปรแกรมตัวไหนอัปเดตก็เ,กเลือกเอาอินโฟนะตัวอย่าอินโฟจริง,งเนี่ยนก็ะเขามาเ็กบึง พอทคอมหรอว่ายูทิบตัวนี้มันมันอยู่ซ่องตัวไหนไเนาะไนเบอร์มันตัวน,นี้มันยึดพอดคอมทีสามนะพอดคอมทีสามพอทคอมทีสามเหมือนกันมันตดกอาบยูโปรแกรม,ม,มาถืออยู่ซ่องทีสามด้วยมอันตดให้แล้วกดเน็กไปแล้วก็เปิดเปิดสวิต จากนั้นเครื่องมันจะรันโอโต้เนาะคัปปี้โปรแกรมจากคอมนี่ลงไปเครื่องเนาะมันจะเรียนให้จะเรียนให้โอโต้เลยแล้วเราก็กดกดนีกมนันเอง หลังจากที่เราอัปเดตแล้วแล้วก็มาเปิดเนาะถือว่าโปรแกรมนี้เขากองแบบ้อยแล้วเนาะในกรณีที่เราเปิดทามิให้มนจอมืดเนาะซองบ่มีแต่เขาอัปเดตแล้วซองก็กลับม,มเาเบื้อง t e r i o เสถานการณ์ของกองโปรแกรมตัวนี้จะสามารถกดปุ่มได้ สวองแต่ว่าซ่องกลับมาเบิงได้ปกติคือเกา่านองรีโมทเปิงได้หมดะะโ,โอเคนะจ๊ะ